แกงเขียวหวานกุ้ง กินกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็แซ่บค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ด ตั้งหม้อ เอาหัวกะทิใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ ขั้นตอนนี้สิใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใช้เวลาดน ต้องใช้ความอดทนในการเฮ็ดค่ะ เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิจะแตกมันดี ช่วงที่เคี่ยวถ้ากะทิมันงวดลงไปเนี่ย เราก็เติมใหม่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของหัวกะทิ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วก็สังเกตว่ากะทิแตกมันหรือยัง จุดประสงค์ที่เฮ็ดก็คือเฮ็ดให้กะทิแตกมัน เวลาแกงออกมาสิได้สีสวยน่ากินค่ะ หรือว่าถ้าวิธีง่ายๆ ก็คือใส่น้ำมันพืช หรือน้ำมันบักพร้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาพริกแกงเขียวหวานนี่ไปผัด แล้วก็ค่อยเติมหัวกะทิลงไป ก็สิเฮ็ดให้กะทิแตกมันสีสวยคือกัน สังเกตกะทิถ้าแตกมันดีแล้วเอาพริกแกงเขียวหวานใส่ลงไปผัดค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นพริกแกงเขียวหวานสำเร็จค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ผัดให้เป็นเนื้อเดียวกันกับกะทิ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาดนคือกันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตว่ากะทิแตกมันดีหรือยังเนาะ ผลของความอดทนของเฮาเนี่ยสิเฮ็ดให้แกงเขียวหวานเฮามีรสชาติดี แล้วก็กลิ่นหอม แล้วก็สีสวยน่ากินค่ะ สังเกตหม้อ ถ้าหม้อแห้งก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน มาฮอดขั้นตอนนี้ถ้าเป็นเนื้อหมู หรือว่าเนื้อหรือว่าไก่เนี่ย เอาลงไปผัดรวนใส่กันเลยค่ะ สิเฮ็ดให้เนื้อของเฮามีความนุ่ม ความหอม แต่มื้อนี้ใส่เป็นกุ้ง จะเอาหางกะทิใส่ลงไปก่อนค่ะ จะใส่กุ้งไว้ขั้นตอนท้ายๆ เพื่อให้เนื้อกุ้งบ่แข็ง สิได้กุ้งเนื้อเด้งๆ นุ่มๆ ค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปรุง เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาสัก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รอให้น้ำแกงฮ้อนค่ะ ค่อยเอาบะเขือเปราะบะเขือพวงใส่ลงไป บะเขือเปราะบะเขือพวงถ้าบ่อยากให้ดำนี่ก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ เวลาเฮามาแกงก็จะได้สีเขียวสวยน่ากิน ปิดฝาหม้อค่ะ ให้มะเขือเปราะมะเขือพวงได้รับความร้อนทั่วถึง เนื้อมะเขือสิได้บ่ดำค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่ง ตอนนี้ได้รสชาติถูกใจแล้วค่ะ มีเค็มมีหวาน เอากุ้งใส่ลงไปค่ะ กุ้งสุกไวเนาะ สิใส่ลงไปแป๊บเดียว นี่ค่ะ เอาลงประมาณนี้ สุกแล้วกุ้ง สีสันสวยงามน่ากินเลยค่ะ ตอนนี้ยั่วน้ำลายค่ะพี่น้อง เอาพริกชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใบโหระพาโรยลงไป ปริมาณแล้วแต่มักค่ะ ใส่หลายหอมหลายสำหรับใบโหระพา หลังจากนั้นก็คน ให้ใบโหระพาลงไปอยู่ใต้น้ำแกงค่ะ สีสิได้เขียวน่ากินเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเอาหัวกะทิมาโรยค่ะ โรยลงไปเลย ราดลงไปเลย เป็นอันเสร็จค่ะ แกงเขียวหวานกุ้ง บ่ว่าสิกินกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีน แซ่บหลายค่ะ เป็นไงพี่น้อง เบิ่งแล้วน่ากินบ่ ท้ายคลิปเบิ่งแล้วถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับแกงเขียวหวานกุ้งมื้อนี้ก็การันตีว่าแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ เบิ่งแล้วคิดอยากลองเฮ็ดตาม เฮ็ดง่ายค่ะ ผู้ใดเบื่อน้ำยากะทิ น้ำยาป่าก็เอาแกงเขียวหวานเป็นทางเลือกได้ค่ะ แซ่บอีกแบบ